สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ไร่คุณสนั่น จังหวัดชัยภูมิ ครับผม ทีมงานออโตกอ พี เอส ซี ออยแอนด์โซลาร์เซลล์ณหนองโนใต้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ ห้า เค ครับผม ใช้แผ่นอเมอร์ฟ้า สี่สิบ แผ่น ใช้ไฟทั้งบ้านครับ ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ผมจะเปิด อินเวอร์เตอร์ ใช้อินเวอร์เตอร์ ห้า เค ครับ ตอนนี้ไฟชาร์จลงมาแล้วครับ ใช้แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ลิเธียมครับผม ใช้แผ่นเมอร์ฟ้า สี่สิบ แผ่น ครับอยู่ข้างหลัง ใช้ไฟทั้ง ทั้ง ทั้งไร่เลยครับ ทั้งไร่ ใช้ไฟ มีระบบปั๊มน้ำด้วยครับ ปั๊มน้ำ แล้วระบบปั๊มน้ำของเอโรโล แล้วก็แผงอเมอร์ฟาส สี่สิบ แผงครับ ใช้แผงอเมอร์ฟาส สี่สิบ แผ่น ห้า เค อันนี้เป็น แผงมือสองจากญี่ปุ่นครับ ติดตั้งในไร่ไม่มีไฟฟ้าเข้าครับ ในไร่ สี่สิบ แผ่นครับ ใช้สี่แผ่น ต่อหนึ่งชุด นะครับ นี่เป็นโรงเก็บ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่ จ่ายไฟ ไปบ้านนั่นเลยครับ ไปในบ้านในไร่ ใช้ทั้งหมดเลยครับ ใช้ไฟทั้งหมด ใช้ตู้เย็น สามตู้ แล้วก็แสงสว่าง แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอื่นๆนะครับ ทั้งหมด พัดลมทีวี โทรทัศน์ Wi-Fi ต่อไปใช้ในบ้านในไร่ทั้งหมดเลยครับ ห้าจุดห้า เค สี่สิบ แผ่นอเมอร์ฟัสครับผม จากหนองโนโซลาร์เซลล์ ครับผม นี่ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ